เดือนกุมภาพันธ์ได้ชื่อว่าเป็นเดือนแห่งความรัก เพราะมีวัน valentine แต่เดือนกรกฎาคมก็มีวันหนึ่งในเดือนนี้ที่ romantic ไม่แพ้วัน valentine เลยนะคะ องค์การสหประชาชาติหรือ UN ค่ะ ได้กำหนดให้วันที่ 6 กรกฎาคม เป็นวันจูบโลก หรือ World Kissing Day และยังรู้จักกันในชื่อของวันจูบสากล หรือ International Kissing Day ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2534 ค่ะ วันพิเศษนี้มีการเฉลิมฉลองครั้งแรกในสหราชอาณาจักรเท่านั้น ต่อมาได้กลายเป็นที่นิยมไปทั่วยุโรปและทั่วโลก การจูบเป็นการแสดงออกถึงความรักที่เป็นสากลในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน การจูบเป็นได้ทั้งสัญลักษณ์ของความเคารพ การทักทาย ความรัก และมิตรภาพ ในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 อัลเฟรด เออร์เนสต์ ครอลีย์ชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในหลายสาขา รวมทั้งเพศศาสตร์ และมนุษยวิทยาเขียนว่า การจูบเป็นการแสดงออกที่หลากหลายในพฤติกรรมทางสังคมของอารยธรรม ซึ่งรวมถึงความเคารพ ความใคร่ ความรัก เซ็กส์ สถานะความเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง ความเป็นลูก ความเป็นเด็ก การสัมผัสคือความรู้สึกของการเป็นแม่ และการจูบเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการสัมผัส และเป็นรูปแบบพิเศษของการสัมผัสที่ใกล้ชิด มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของการจูบ ทฤษฎีหนึ่งมองว่า การจูบเป็นพฤติกรรมที่วิวัฒนาการมาจากการป้อนอาหารจากแม่สู่ลูกโดยใช้ริมฝีปาก อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ การจูบเป็นสัญชาตญาณของมนุษย์ที่มีมาตลอดประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ในด้านสุขอนามัย หลายๆคนอาจคิดว่าการจูบเพียงครู่หนึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่ อันที่จริงแล้ว การจูบเพียง 10 วินาที ก็สามารถส่งแบคทีเรียได้มากถึง 80 ล้านตัว จากคนหนึ่งไปยังอีกคนได้ คู่รักที่จูบกัน 9 ครั้งต่อวัน จะมีแบคทีเรียชนิดเดียวกันอยู่ในปากของพวกเขา ว่ากันว่า 2 ใน 3 ของประชากรโลกมีแนวโน้มที่จะเอียงศีรษะไปทางขวาขณะจูบ นอกจากนี้ในบางวัฒนธรรม การจูบยังสามารถใช้เพื่อสื่อความหมายที่ดีให้กับคนสำคัญได้อีกด้วย เช่น การหอมแก้มเพื่อเสริมสร้างมิตรภาพ การจูบเพื่ออวยพร การจูบที่มือเพื่อแสดงการทักทาย การจูบเพื่อแสดงความเคารพ การจูบระหว่างแม่และลูกที่แม้จะไม่มีคำพูดใดๆ ก็บอกได้ดีว่ารักกันมากแค่ไหน คำว่า French Kiss นั้นน่าจะมีที่มาจากทหารอเมริกันและอังกฤษที่ไปทำหน้าที่ที่ประเทศฝรั่งเศสในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งซึ่งพวกเขาสังเกตเห็นว่าหญิงสาวชาวฝรั่งเศสนั้นเปิดใจเรียนรู้ในการเปิดรับเทคนิคที่เร่าร้อนมากกว่าหญิงสาวในประเทศของพวกเขาเอง ดังนั้นแม้ว่าชาวฝรั่งเศสจะไม่ใช่ผู้ริเริ่มการจูบแบบ French Kiss ก็ตาม แต่การที่ชาวฝรั่งเศสได้รับเครดิตนี้ก็ดูจะเป็นเรื่องที่ถูกต้องเหมาะสม อันเนื่องมาจากความกระตือรือร้นในการแสดงความรักหรือความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับความต้องการทางเพศของคู่รักชาวฝรั่งเศสเมื่อศตวรรษก่อนนั่นเอง ที่น่าสนใจก็คือ ชาวฝรั่งเศสไม่มีคำเฉพาะเจาะจงสำหรับคำว่า French Kiss ที่เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้คำกริยา galocher ซึ่งหมายถึงการจูบด้วยลิ้น ได้ถูกเพิ่มลงในพจนานุกรมภาษาฝรั่งเศสที่ได้รับความนิยมและไม่เป็นทางการอย่าง Le Petit Robert ในปี 2557 วันที่ 12-14 กุมภาพันธ์ 2556 Ripley's Believe It or Not พัทยา จัดประกวดการจูบที่พัทยาประเทศไทย และคู่รักชาวไทยคู่หนึ่ง ก็ได้สร้างสถิติการจูบที่ยาวนานที่สุดในโลก โดยใช้เวลา 58 ชั่วโมง 35 นาที 58 วินาที ได้รับเงินรางวัลและแหวนเพชร2วง รวมไปถึงได้รับการบันทึกสถิตินี้ใน Guinness World Records การจูบเป็นอากัปกิริยาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลัง ตั้งแต่การจูบแบบ French Kiss และการจูบแบบเป็นทางการที่แก้ม ไปจนถึงการจูบเพื่อทักทายสวัสดี และการจูบเพื่อร่ำลา การจูบเป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่เก่าแก่ และมีความหมายที่ขยายไปไกลกว่า แค่เรื่องรักๆใคร่ๆหรือความ romantic ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ